สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูบรรยากาศริมโขงอีกแล้ว ขี่ไปทางนี้ <laughs> อ่าขี่ไปทางนี้นะคะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศวันนี้ขับมอเตอร์ไซค์อีกแล้วนะคะ ไปตลาดกองเก่ามานะคะ แล้วก็มาถ่ายวิววิวแม่น้ำโขงให้ดูอีกรอบนึงนะคะ วันนี้น้ำขึ้นเยอะเลยอ่าน้ำขึ้นเยอะเลยตรงฝั่งลาวนู่นนะคะ เนาะเยอะเลยค่ะ
นี่ครับโรงแรม
นี่ค่ะ อะไรนะ สวัสดีเวียงเชียงของ อ่า สองฝั่งโขงนะคะ <laughs> เนี่ยคนเดินออกกำลังกาย
ปลาจับปลาบึกนะ
เยอะเลย นี่โรงแรม
ที่พัก
โรงแรมห้าดาวเนาะ โรงแรมอะไรนะ จำชื่อไม่ได้
ไอบิดไอบิด
ไม่ใช่
นะ
ไอบิดก็อยู่หน้าบ้านเราสิ อันนี้ไม่ใช่
อ๋ออืม
<laughs> จำผิดแล้วจำ
ครับผิดครับผิด
เนาะ คนออกกำลังกายชิวๆค่ะนะริมน้ำโขง
ครับผม
น้ำขึ้นเยอะมากเลยเนื่องจากว่าฝนตกหลายวันเนาะ
น้ำขึ้นเยอะ ครับผม
ตกหลายวันน่ะน้ำขึ้น ชม
บรรยากาศดีมาก
ลมเย็นเย็นนะคะ
อากาศดีมาก
ลมเย็นลมเย็น อากาศดี คนก็ออกกำลังกาย
คนเดินออกกำลังกายนะครับ
ช
สวัสดีครับ
ิวๆ ดีเจ้า
<laughs>
สองฝั่งโขง บรรยากาศดีเนาะป้าเนาะ
ครับสถานีตำรวจน้ำ
นี่ค่ะตำรวจน้ำเนาะ สถานีตำรวจ ใช่ บรรยากาศเหมือน เขาบอกว่าเหมือน อ่า ที่ ที่ไหนนะ ที่ภาคอีสานนะใช่ไหม
อ๋อ
อ่า
ทางหนองคายนู่น
ใช่ใช่ มันเหมือนกัน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
<laughs> ชมบรรยากาศขี่ขี่ริมหน่อยรถ
คนตอนตอนเย็น
เนี่ยเขาแบ่งไว้สองฝั่งนะ สำหรับรถใหญ่กับรถ
ครับ
เล็กเนาะ แล้วก็เดินออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะนะคะเดินออกบรรยากาศคือสวยเลยค่ะเนี่ย ชมนะคะ
พักเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เย็นสบาย
โรงแรมครับโรงแรม
โรงแรมเยอะแยะค่ะ อาหารการกินก็เยอะแยะนะคะ
ครับ อาหารการกิน
อ่าที่ท่องเที่ยวสะดวกสบายเย็นชื่นใจนะคะ
ครับเยอะแยะนะครับ
ที่พักเยอะแยะเลย ช่วงหน้าหน้าร้อนนะคะ คนมักจะมาเล่นน้ำที่ตรงนี้ค่ะ ท่าผาถ่านเนาะ ท่าถั่วงอกเนี่ยค่ะ ตรงถั่วงอกเนี่ย อ่า ลูกชายชอบมาเล่นบ่อยๆ เล่นน้ำตรงนี้ แต่ตอนนี้เล่นไม่ได้ อันนี้น้ำขึ้นเยอะเนาะ น้ำขึ้นเยอะ
ขึ้นเยอะแล้วสีมันขุ่นครับ
อ่า มันชิลมันชิล น่าจะจอดรถแล้วก็ ไลฟ์สดนะ น่าจะเหมาะ <laughs> บรรยากาศคือดีมาก สดชื่นมากเลยนะ ร้านอาหารเยอะแยะ ร้าน ร้านกาแฟกาแฟ
อากาศ บรรยากาศดีมากเย็นสบายครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เย็นดี
เนี่ยคนชอบมายืนดูตรงนั้น อ่า ยืนดูตรงที่สะพานนั่นน่ะ มันสวย เพราะว่าวิวเนี่ยเห็นหมดเลย ไม่ว่าจะ ฝั่งนู้นแล้วก็ ริมต่างๆนะคะ นี่คนกำลังมา อ่า อันนี้เป็น ท่าเรือนะท่าเรือ ท่าผาดะ นะคะ คนเดินออกกำลังกายเยอะแยะเลย ชิวๆโอ้เนี่ยน้ำโขงเห็นไหมคะ กว้างมาก อาจอดนิดนึงให้ชมวิวให้ชมวิวนะคะชมวิว ชมวิว แม่น้ำโขงนะคะ บรรยากาศก็ดีอะเนาะ มีท่าเรือ ขนส่งสินค้านะคะเรือ เรือหางยาว <laughs> เป็นเรือหางยาว ได้กลัวความสูงใช่ไหม เออเพราะกำลังกลัวความสูงเป็นยังไงบ้างบรรยากาศสวยไหม
ครับ
ครับ <laughs> ครับ
นี่ก็เรือข้ามครับเรือหางยาวครับเรือข้ามฟากเนาะ
นู่ น เรือข้ามฟากเรือขนส่งสินค้าค่ะ นะคนก็จะ เยอะแยะมากมายเลยเนี่ยเมืองเชียงของนะคะใครได้มาก็มาเที่ยวมาแวะมาชมนะคะ นี่บรรยากาศร่มรื่น นะร่มรื่นชิลๆสบายๆเนี่ยค่ะ เนาะ ค่ะ โอเควันหลังมาให้ชมบรรยากาศอีกนะคะขอบคุณค่ะ เฮ้ บ๊ายบาย